สร้างพี่น้องท่านผู้ชมครับ ช้างใหญ่ เนาะครับผม น้องช้างนะครับพี่น้องว่าเป็นน้องช้างนะครับผม ช้างใหญ่ นะครับ สร้างไงพี่น้องนะครับเนาะ เพิ่นบ่มีให้อาหารบ่ครับผม อ๋อ ครับ โอ้น้องสร้างไง เอานะครับเด้อนะครับผมสาธุนะครับเนาะ
ให้เพิ่นรวยรวยรวยแล้วก็รวยกว่าเก่า
สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชม
จ้า
ครับมี เอฟ ซี ถามเขามาหลายครับพี่น้องครับว่า อย่าลืมเด้อบ่าวเฒ่ากับแม่กรเพิ่นได้หรือยังงวดนี้นะครับเนาะ
ได้แล้วได้แล้วซื้อไว้เต็มหมดแล้ว
ครับ
เบิด
<laughs> ตอนตอนนี้
เบิดนั่นแล้ว
ท่านผู้ชมครับตอนนี้แม่ที่ผู้ที่เพิ่นมากับแม่กรนะครับเพิ่นอยู่ในสายกับบ่าวเฒ่าแหละครับผมเพิ่นโทรมาเพิ่นว่าเดี๋ยวแม่กรเพิ่นจะมาหาบ่าวเฒ่าอยู่ครับแต่ว่าเพิ่นฝันแล้วแม่ที่ว่าแม่กรฝันได้ต่องวดแล้ว
เพิ่นก็นัดนัดสิบสี่สิบห้าพุ่นละเพิ่นไปจังสีโทรหา
เอาแม่สวัสดีครับแม่
จ้า
ครับแม่ที่นะครับเนาะ
จ้า
ครับแม่ที่ผู้เพิ่นที่มานํแม่ก่อนเด้อพี่น้องครับถ้า เอฟ ซี ได้เบิ่งอ่าของงวดที่ผ่านมาบ่าวเฒ่าก็นั่งคุยกับแม่แม่ที่แม่ก่อนเนาะครับท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมาความฝันเพิ่นแม่นเนาะแม่เนาะ ครับ
แม่น งอดซ้อนนั่น
เพิ่นเพิ่นว่างู
เพิ่นเพิ่นเป็นเพิ่นไปเน้นสองเจ็ดครับ
สองเจ็ดบ่แม่
จ้าว่า
เพิ่นได้หลายบ่แม่
เพิ่นปานนี้เจ็ดสองแล้วเพิ่นว่าได้ หาหมื่นบอก
อ๋อครับผม
แล้วก็ได้ศูนย์เก้านั่นได้แสนหนึ่ง
โอ้เพราะว่าแม่ แม่ก่อนเพิ่นย้ำกับผมว่ากันเด้อเก้าศูนย์ศูนย์เก้าเพิ่นบอกผมนะแม่เนาะ
นั่นละ
ครับ
เพิ่นมาคักเพิ่นฝันเพิ่นฝันแต่งวดก่อนนั่นน่ะเพิ่นก็เลยนำ
เดี๋ยว อ่า อ่าเดี๋ยวแม่ผมจะให้เบิ่งชุดไอ้ของงวดที่แล้วของไอ้แม่ก่อนเด้อท่านผู้ชมนะครับเนาะ ครับของงวดที่ผ่านมาของแม่ก่อน
จ้า
นะครับพี่น้อง เดี๋ยวจังเบิ่งไปน้ำกันนะครับผม เดี๋ยวให้เพิ่นเบิ่งของงวดเก่ากันแม่อยู่ในนี่แหละเดี๋ยวได้ท่านผู้ชมเด้อ
จ้า
เพราะว่า เอฟ ซี หาผู้เพิ่นมาที่หลังแม่เพิ่นไปเห็นว่างวดเก่า เอานี่ครับท่านผู้ชม ของงวดที่ผ่านมานะครับแม่กรเพิ่นเพิ่นบอกให้บ่าวเฒ่าฟันเพิ่นเพิ่นฝันว่าพญานาคเข้าบ้านนะแม่เนาะ
พญานาคเข้าบ้านสองตัว
อ่า สองตัวเดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะขีดเน้นให้ท่านผู้ชมแป๊บหนึ่งครับผม อ่าสองเจ็ดเข้าทั้งบนล่างครับแม่ก่อนเพิ่นให้มาหางเดียวสองเจ็ดศูนย์งวดที่แล้วเพิ่นฝันว่าพญานาคเข้าบ้านแม่นบ่แม่
จ้าพญานาคสองตัวมันก็เลยตีนาคเป็นเจ็ด
สองตัว พญานาคสองตัว อ่า
มันก็เลยซื้อสองซื้อเจ็ดสองปูกับปูที่ศูนย์ก็ได้สองเจ็ดเนาะ
สองเจ็ดอ่ามือเพิ่นมาหาปูสี่ศูนย์
เพิ่นก็เลยมาเน้นมาเน้นตัวปูที่ศูนย์
ครับผม เนาะแม่เนาะเพิ่นเล่นเน้นสองเจ็ดเพิ่นว่าตรงกับปู
มันเออมันก็มันก็ของบ่แน่นอนเนาะ
ครับแม่เพิ่นว่ากันเด้อกันเก้าศูนย์เพิ่นว่าพี่น้องเก้าศูนย์ศูนย์เก้าเนาะครับเนาะก็มาถึงสองเจ็ดเจ็ดสองเก้าศูนย์ศูนย์เก้าเพิ่นว่าเพิ่นว่าพญานาคเข้าบ้านสองตัวบ้านเลขที่เพิ่นสองเจ็ดศูนย์นะแม่เนาะ
จ้าสองจุดศูนย์
ครับ โอ้เพิ่นได้เก้าเพิ่นได้หลายอยู่เนาะแม่เนาะอ่ะแม่
ก็เลย จ้าได้หลาย
บาดงวดนี้เพิ่นฝันไว้จังไดแม่
เพิ่นฝันว่าสร้างเขาบ้านสองตัวเข้าไปแล้วตายเพิ่นขึ้นสองตัวนั่นก็ได้
อ่าโอ้จ้างเข้าบ้านสองตัว
เพิ่นก็เลยตีเก้าศูนย์สองเพิ่นก็เลยว่าอันสร้างตายก็เลยเอาศูนย์สองสองศูนย์ว่าสั่นแล้วก็สร้างก็เป็นเก้าว่าสั่น
อืม ครับ ครับแม่
โทรคุยกันตั้งแต่เลขออกแล้วเพิ่นว่าฝันได้ตัวนี้อยู่ว่าสั่น
อืม ครับ แม่ก่อนเพิ่นไปไสก่อนแม่
เพิ่นลงไปพยายามลูกเพิ่นเฮาไหลผู้หนีลูกเพิ่นก็เพิ่นก็ลูกสาวใหญ่เพิ่นก็ไปตั้งบริษัทประกันที่ไสบุ
อยู่ใต้บ่แม่
อยู่ใต้ไปพุ่นละ
ครับจังว่ามีอ่าอีกผู้หนึ่งอยู่เพิ่นเพิ่นไล่มาคุยกับบ่าวเฒ่าอยู่เพิ่นว่าเดี๋ยวแม่แม่ก่อนจะโทรหาบ่าวเฒ่าเด้อสั่นเพิ่นว่าแม่ผู้เอ่อ
จ้าโอเคไป
ผู้ใดบ่อีกผู้หนึ่งผมผมจำชื่อเพิ่นบ่ได้
บ่แม่นยะบ่แม่นยายแอกบ่
เออน่าจะแม่นแม่เพิ่นเพิ่นคุยกับผมอยู่เพิ่นว่าแม่ก่อนฝันฝันดีแล้วบ่าวเฒ่าสั่นเพิ่นว่า
จ้าจ้าจ้า เออ
เออเพิ่นเล่าให้แม่ที่ฟังแม่นบ่นี่ครับแม่ที่
จ้าเพิ่นก็เล่าบอกว่าอันเลนศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ศูนย์แปดแปดศูนย์แล้วก็
ครับ
เก้าสองสองเก้าเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าไว้ว่าซั่นกันไว้นำ
อ่า ไอ้บ้านเลขที่
เลขซุมนี้ล่ะ
บ้านเลขที่เพิ่นตัวใดก็แม่
สองเจ็ดสองอันสองเจ็ดศูนย์เพิ่นก็เลยเน้นเน้นเอาเป็นล่างศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ว่าซั่นบนก็เอาไว้น้อยๆว่าซั่น
สองเจ็ดศูนย์ ครับ
ศูนย์เจ็ดศูนย์แปด
ครับผมอืม
เพิ่นก็คุยกันได้ซ้ำนี่ละมื้อน่ะ
อ่าแต่ว่าเพิ่นว่า
เพิ่นก็เลยว่าว่านั่นมือสุดท้ายเพิ่นจังสิมือสุดท้ายเพิ่นก็คักที่ว่างั้น
ครับ
ฝันว่าเขามาแบ่งโฉนดให้ใบโฉนดนี่เลยสามศูนย์เก้าเพิ่นก็เลยนำเอาซะอีกซะศูนย์เก้าเพิ่นจังได้หลาย
ครับผมโอ้แบงค์สนดสามศูนย์เก้าตรงศูนย์เก้าเพิ่นก็นำศูนย์เก้าอีกที่แม่
จ้านั่นล่ะมื้อเช้ามาเพิ่นก็นำอีกเพิ่นเนี่ยเพิ่นซื้อขายมาขายหลายเนาะเพิ่นนั่น
ครับ
เป็นคนใจใหญ่ไหมหลานพวกนี้
อืมครับผมงวดนี้เพิ่นบอกแม่กับเก้าศูนย์สองมันมาแม่
จ้า
เพราะว่าสร้างสองตัวเข้าไปในบ้านตายแล้วขึ้น
เออเลขสามตัวเก้าสองศูนย์สองกับสองเจ็ดศูนย์นี่แหละเพิ่นเลย
สองเจ็ดสองเจ็ดศูนย์นี่บ้านเลขที่แม่นบ่แม่
บ้านเลขที่
อ่าครับ
แล้วก็สร้างตายเพิ่นก็เลยเอาศูนย์สองสองศูนย์ใจ
สร้างสองตัว
เออกับเก้าเก้าสองสองเก้ามันบ่ทันออกเพิ่นก็เลยเอาเก้าสองสองเก้านำเด้อเก้าหนึ่งหนึ่งเก้านำ
อ่า ครับ อ่าโอ้ฝันคล้ายๆบ่าวเฒ่าเลยดิแม่
บ่
แต่ว่าบ่าวเฒ่านี่ฝันคือเป็นจริงเลยดิแม่ บ่าวเฒ่าฝันคือเป็นจริงสร้างงูสร้างมาอีหลีครับผมสร้างไง
บอก เออ
มาบ้านอีหลีแม่
นั่นล่ะ
ของผมน่ะ
สร้างไงล่ะอันเพิ่นก็ว่า
ครับ อ่า
สร้างไงสองตัว
ครับ
ถ้ามันเป็นเก้าสองสองเก้าก็แต่แต่
อืม มา จะมายุ่นมาครับผม
จ้าสิไปอยู่ก็เป็นแม่พาไปจึงได้ไป
จะไปอยู่ อ่านะนะแม่เนาะจังไหนแม่จะมาเมื่อไหร่แม่จังโทรบอกผมได้แม่เด้อ
จ้าจ้าเพิ่นบอกเพิ่นโทรมาหาอยู่จ้า
จะได้จะได้นัดพ่อกัน ครับผมเพราะว่าเดี๋ยวจะผมจะได้ไปหาจะได้ไป ฟังเพิ่นเล่าอีกที่หนึ่งเนาะ เอฟ ซี ก็ถามเขามาหลายแม่แม่
เออแล้วก็ไป ไปเอาของปูใส่อีกแล้วทำส่งกันอีก
ครับ อ่า ครับเพราะว่ามื้อนี้ผมก็จะไปหาปูครับแม่พอดี ครับผม
จ้า
เพิ่นย้ำมาแม่นบ่แม่
เก่งไว้คักๆโลด
ครับ
ก็เกินสิบสี่หรือสิบห้าละสองมื้อนี่ล่ะ
สองมื้อนี้แม่นบ่แม่ครับฝน
เพราะว่าสิจัดล็อกไปสองสองมื้อละจัดล็อกไว้สองมื้อนี่ล่ะ
ครับผม ฝนตกบ่แม่ทั้งพุ่น
ตกคือจังว่าพอดีตกพอดีนี่ล่ะ
<laughs> เมื่อคืนตกเมื่อคืน
ตกต่อเนื่องกันแล้ว
อืม ครับผมอืม ของเพิ่นคือคือนี่มันว่าแม่เก้าศูนย์สอง
เก้าศูนย์สอง
และสองเจ็ดศูนย์
สองเจ็ดศูนย์
แต่ว่าเจ็ดศูนย์นี่เพิ่นให้เน้นล่าง
เออศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์กับแปดศูนย์ศูนย์แปด
อ่า เพิ่นเน้นคือศูนย์สองเก้าสอง
จ้า
เก้าหนึ่งบ่แม่
เก้าหนึ่งจ้า
มีศูนย์แปดนำบ่แม่หรือจังได
นี่นี่เก้าศูนย์แปดนั่ง
อ๋อเก้าศูนย์แปดเอาแม่ก่อนเพิ่นให้มานะพี่น้องเนาะเดี๋ยวผมเดี๋ยวบ่าวเฒ่าจังจะเขียนให้เด้อพี่น้องเด้อเพิ่นเน้นคือเก้าศูนย์สอง
จ้า จ้าห้าแม่นบ่แม่นก็ลองเบิ่งเนาะมันก็บ่ไปจักผู้ใดก็ได้
อ่าครับผม
เช่นออกคือจังคือ จ้าเอาเท่านี้ละเนาะ
<laughs> ได้โชคน้ำเพิ่นบ่ละแม่หมานบ่ละงวดเมื่อกี้เนี่ย
หมานอยู่บ่ได้หลายผู้ละสองหมื่นสามหมื่นเนาะ
อ่า แต่ว่าแม่ก่อนเพิ่นได้หลายบ่แม่
เออหลายแต่แม่ก่อนเพิ่นใจใหญ่เนาะ
อ่าครับแม่นะครับเนาะเอาขอบคุณแม่ครับผมเดี๋ยวแม่จังโทรมาหาผมเด้อครับว่าจะมาเมื่อใด
จ้า จ้า
ครับขอบคุณครับแม่ครับผม ครับ สวัสดีครับนะครับเนาะขอบคุณแม่ที่ด้วยพี่น้องเด้อครับพอดีแม่ก่อนเพิ่นไปหาลูกสาวเนาะครับพี่น้องครับเพิ่นว่าเพิ่นก็ได้เล่าเพราะว่าเพิ่นมานํกันพี่น้องครับแม่ที่กับแม่ก่อนเมื่อนั้นเนาะครับบ่าวเฒ่าก็ได้นั่งคุยกับเพิ่นเพิ่นก็โทรมาเพิ่นว่าแม่ก่อนจะโทรหาลูกอยู่เด้อว่าซั่นแต่ว่าเพิ่นท่านได้โทรมานะครับเนาะเพิ่นว่าแม่ก่อนแม่ที่เพิ่นเลยว่าแม่ก่อนเพิ่นฝันดีแล้วลูกว่าซั่นนะครับเนาะ เอฟ ซี ถามเขามาหลายครับก็เลยโทรหาแม่ที่ตอนนี้เพิ่นลงไปหาลูกสาวเพิ่นอยู่พี่น้องนะครับเดี๋ยวเพิ่นจะมาอีกที่นึงเดี๋ยวจะนัดพ่อกับเพิ่นจังไปฟังอีกที่หนึ่งแต่ว่าเพิ่นเล่าความฝันให้ฟังแล้วพี่น้องนะครับเพิ่นตีมากกับเก้าศูนย์สอง เก้าศูนย์แปด แล้วก็สองเจ็ดศูนย์เดี๋ยวเบาเฒ่าจะเขียนให้เนาะพี่น้องเนาะครับผม งวดที่ผ่านมาของแม่ก่อนนะครับเนาะให้เบิ่งงวดงวดเก่าไปก่อนพี่น้องนะครับงวดเก่านะครับสองเจ็ดเจ็ดสองนะครับเนาะเก้าศูนย์ตัวกันเพิ่นก็ว่าเน้นแค่นี้นะครับมีเจ็ดศูนย์มีสองศูนย์ นะครับท่านผู้ชมเอาเดี๋ยวเบาเฒ่าจะเขียน อ่างวดวันที่ สิบหก นะครับ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับเนาะเพิ่นว่าได้มาตรงงวดแล้วแม่ก่อนมักตัวนี้เนาะครับท่านผู้ท่านผู้ชมครับเอาเดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้ครับ เอาแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้ครับแม่กรนะครับเมื่อกี้เป็นสายของแม่ที่นะครับเนาะเป็นเพื่อนแม่กรที่เพิ่นมาน้ำกันล่ะครับผมนะครับเดี๋ยวเพิ่นว่าจะโทรนัดบ่าวเฒ่าอีกที่นึงจะได้มาน้ำกันคือเก่านะครับเพิ่นฝันว่าช้างสองตัวเขาไปในบ้านนะครับเนาะตายแล้วคืนว่าสั่นเพิ่นว่าอ่าฟื้นขึ้นมาบ่แม่นจะเป็นเก้าศูนย์บ่พี่น้องบ่าวเฒ่าก็มักอยู่ที่ท่านผู้ชมครับสามตัวเพิ่นว่าเก้าศูนย์สองนะครับเนาะตรงกับเลขมงคลพี่น้องครับแล้วแต่อ่ามักบอหาได้บอเนาะพี่น้องเนาะครับเพิ่นที่เน้นเก้าศูนย์สองกับสองเจ็ดศูนย์ด้วยพี่น้องสองเจ็ดศูนย์ในบ้านเลขที่ของแม่ก่อนเพิ่นเก้าศูนย์แปดเป็นตัวมักเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะครับสองตัวกับศูนย์สองนะครับตัวเน้นศูนย์สองกับเจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์ให้เน้นล่างครับผมก็มีเก้าสอง เก้าหนึ่งแล้วก็ศูนย์แปดนะครับติดบนล่างไว้ตอนเน้นล่างเน้นที่เจ็ดศูนย์พี่น้องกลับตัวไว้นำเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับผม แม่กรนะครับท่านผู้ชมครับแม่กรวังสามหมอนะพี่น้อง เอฟ ซี ถามเขามาหลายนะครับผมฝันคล้ายๆกันกับบ่าวเฒ่าพี่น้องแต่ว่าบ่าวเฒ่านี่ฝันคือเป็นจริงได้พี่น้องนะครับท่านผู้ชม ช้างใหญ่ มาบ้าน <laughs> นะครับพี่น้องเมื่อวานนี่ครับผมเอาครับขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านเด้อพี่น้องครับตอนนี้มาหา ปูบอยูพี่น้องจะได้แวะมาใหม่ปูที่พักสงฆ์ครับก็เลยโทรหาเมที่แม่ก่อนเพิ่นนะครับท่านผู้ชมครับอันนี้ครับ ปูบอยูจะได้แวะมาหาใหม่ปู่ที่พักสงฆ์พี่น้องนะครับเนาะขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านเด้อครับขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่สุขุสุคนนะครับขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่อายุมั่นขวัญยืนเด้อครับผมเด้อให้ได้โชคให้ได้หมานไปน้ำกันนะพี่น้องเนาะครับเอาสุขภาพแข็งแรงครับผมที่สำคัญนะพี่น้องเนาะครับโชคลาภกับจังว่ากันอีกที่นึงครับแอดมินบ่าวเฒ่าขอบคุณครับ